คุณผู้ชมคะความพยายามที่จะปฏิรูปรถเมล์ไทยเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ กระทั่งล่าสุดก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับเรื่องของเลขของสายรถเมล์เรื่องนี้เป็นอย่างไรไปติดตามกันได้นะคะ จากคุณณชนนท์อาภาศรีรัตน์ค่ะ
ครับคุณผู้ชมคุณชาดาครับถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับแผนการดำเนินปฏิรูปรถเมล์ไทยนะครับนั่นก็คือการกำหนดระบบเลขสายรถเนื่องจากที่ผ่านมานะครับผู้โดยสารเคยชินในการเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางก่อนหน้านี้เองก็เคยมีการเปลี่ยนแปลงเลขสายรถเมล์มาแล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังมองว่ายังไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าไม่สามารถให้ข้อมูลการเดินรถได้อย่างเหมาะสมครับคุณผู้ชมครับปัญหารถเมล์ไทยสะสมเป็นแผนเรื้อรังมานานนะครับแม้ผู้ประกอบการจะพยายามปรับปรุงคุณภาพและยกระดับการให้บริการให้ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการกระทั่งทำให้จำนวนผู้ใช้บริการรถโดยสารประจำทางหรือว่ารถเมล์เริ่มทยอยปรับลดลงประชาชนที่เคยใช้บริการหันไปเดินทางรูปแบบอื่นไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ส่วนบุคคลการพัฒนาคุณภาพบริการจึงเป็นเป้าหมายสำคัญของการปฏิรูประบบรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโดยอาศัยหลักการก็คือสร้างแนวทางการกำกับดูแลและการบริหารจัดการที่มีแบบแผนชัดเจนผ่านการออกแบบกระบวนการให้ใบอนุญาตประกอบการเดินรถที่มีประสิทธิภาพสามารถติดตามแล้วก็ประเมินผลจนนำไปสู่การให้บริการที่มีคุณภาพได้อีกทั้งยังมีการปฏิรูปโครงข่ายการเดินรถโดยสารประจำทางจำนวน 269 เส้นทางนะครับที่ลดความทับซ้อนเพิ่มความครอบคลุมและส่งเสริมการเชื่อมต่อกับการเดินทางรูปแบบอื่นความท้าทายที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือเลขสายรถเมล์ที่ต้องมีระบบและสอดคล้องกับเส้นทางเดินรถใหม่ที่ยังคงใช้เส้นทางเดิมเป็นเส้นทางหลักนะครับแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะบางจุดเชื่อมต่อการเดินทางการออกแบบหรือว่าการกำหนดตัวเลขสายรถเมล์นอกจากจะเป็นการกำหนดระบบการเดินรถยังต้องให้ความสำคัญกับบริบทของผู้ใช้บริการอีกด้วยนะครับเป็นที่มาให้กรมการขนส่งทางบกหน่วยงานกำกับดูแลต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ใช้บริการด้วยการเชิญชวนประชาชนร่วมโหวตว่าจะต้องการใช้เลขรถประจำทางสายรถเมล์ใหม่หรือว่าสายรถเมล์ที่เคยใช้อยู่เดิมโดยเปิดช่องทางโหวตผ่านทั้งทาง Facebook และเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกเราลองไปฟังความคิดเห็นของผู้ใช้บริการกันดูนะครับ
มันก็ลำบากอ่ะ บางคนอ่านหนังสือไม่ออกมันจำตัวเลข เคยนั่งไงเขาก็นั่งอย่างนั้นถ้ามาเปลี่ยนอย่างนี้คนมันก็งง แค่นี้อ่ะมันงง มันจะหาขึ้นลำบากอ่ะบางคนก็ไม่กล้าไป เพราะไปกลัวไปหลง ก็เสียค่ารถฟรี กลับยากอีก ทำอย่างนี้อย่างเดิมเนี่ยดีกว่า ผมว่าดีกว่านะ
เพราะมันทำให้เราจำได้อยู่แล้ว
จำได้อยู่แล้วเราขึ้นไปแล้วคุ้นเคยเบอร์
ผมอยากจะให้เรียง ถ้าตามใจผมนะ คือว่าสมมติว่าจะไปสนามหลวงก็เรียง1 2 3อะไรเงี้ย4 5แล้วก็สายอื่นก็6 7 8อะไรเงี้ยให้มันเรียงกัน นะหมายเลขอ่ะมันจะได้ง่าย
เรียงให้เข้าใจกัน
ครับครับ นะเดี๋ยวมาชาวบ้านเดี๋ยวนี้มันก็การศึกษาก็สูงๆก็รู้อะไรเป็นไรแล้ว นะควรจะขึ้น รถอะไรแล้วปกติรถแอร์จะดีกว่า รถร้อนนะฮะ รถร้อนมัน ฝุ่นมีอะไร ใช่ไหมครับมันก็ดีอยู่แล้วฮะท่านรู้สึกนะ ทั้งคนขับแล้วก็ทั้ง พนักงานเก็บเงินก็ดี มีมารยาทนะไม่เหมือนก่อน
แบบเก่าสิ เพราะว่าเขาก็จำกันไปตั้งกี่ปีแล้วอะ ใช่ไหมถามผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่บอกว่าเออขึ้นสายนี้สิขึ้นสายนี้สิดีกว่า
ถ้าเปลี่ยนปุ๊บผู้ใหญ่ไม่รู้แล้ว
คน ห่วงคนสูงวัยอ่ะเพราะเขาคงไม่นั่งรถไฟฟ้าแน่นอน
โดยการเปิดโหวตเลขสายรถเมล์มีทั้งหมด 2 ทางเลือกนะครับนั่นก็คือใช้เลขสายใหม่ทั้งหมดตามแผนปฏิรูปนะครับหรือว่าใช้เลขสายเดิมในเส้นทางเดิมส่วนสายใหม่ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าจะมีการปรับเส้นทางการเดินรถก็จะใช้เลข 3 หลักนะครับทั้งหมดก็เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้จริงนะครับ แม้ต้องบอกว่านานาทัศนะนะครับยังไงก็คงต้องลุ้นเสียงส่วนใหญ่กันนะครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถร่วมโหวตผ่านช่องทางดังกล่าวได้ระหว่างวันที่ 6 ถึง 15 ธันวาคม 2565 นี้นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถเชื่อมโยงระบบรถโดยสารประจำทางกับระบบขนส่งสาธารณะรูปแบบอื่นๆได้ในอนาคตนะครับคุณชาดาครับ
ขอบคุณคุณณชนนท์มากนะคะก็ยังเหลือเวลาโหวตอีกหลายวันนะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมโหวตกันได้แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เห็นกันได้สำหรับการปฏิรูปรถเมล์ที่ชัดๆเลยก็คือว่ามีการพลิกโฉมรถเมล์เดิมๆเป็นรถเมล์ไฟฟ้า EV ซึ่งทางกระทรวงคมนาคมระบุเลยนะคะว่าภายใน 3 ปีนี้จะมีรถเมล์ไฟฟ้า EV มาให้บริการให้ได้ถึง 3,000 คันค่ะ